เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Mitsubishi นะครับปี 2011 นะครับรถปี 2011 ขายแค่ 35,000 บาทเอง เครื่องเกียร์ดีสีสวยครับภายในสมบูรณ์ เบาะหนังฟูๆครับไม่ขาดไม่โทรม แผงคอนโซลสวยงามไม่แตกหักไม่ชำรุดห้องโดยสารสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลังครับ ภายในสะอาดพร้อมใช้ได้เลย กระจก ไฟฟ้านะครับเกียร์ออโต้เครื่องเกียร์ดีแอร์เย็น สีสันเดิมๆบางๆครับอาจจะมีซีดมีด้านเลกเกอร์ลอกแดดเลียบ้างครับเดิมๆครับไม่มีชนหนักปี 2011 นะครับ 35,000 บาทนั่นเอง ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย รถบ้านสภาพเดิมๆครับ เล่มเอกสารครบครับ ภาษี 67 ภาษีขาดครับไปต่อตอนโอนได้ พิกัดดูรถอยู่กบินทร์บุรีครับ รถใช้ 2 ระบบนะครับ ใช้ 2 ระบบ CNG และน้ำมัน แต่ตอนนี้ใช้แค่น้ำมันอย่างเดียวครับ ระบบ CNG ถ้าจะใช้ก็ต้องไปลองเช็คดูหน่อยครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้นานครับ เจ้าของใช้แต่น้ำมัน CNG นี่เป็น CNG จากโรงงานนะครับ รุ่นนี้ เล่มเอกสารครบนะครับ สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมก็ได้ ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าให้เลือกซื้อเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้า สนใจติดต่อได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ